ผู้มีบุญ ทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าคนรักกัน คนเคารพกัน คนบูชากัน คุณเคย ผูกพัน อยู่ใกล้ ดูแลซึ่งกันและกัน เมื่อจากไปแล้ว อดจะคิดถึงไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไง นอกจากทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปได้ คุณพันโพธิ์ตวนโสพล รักเคารพแม่มาก ดูแลแม่มาตลอด แม่อายุจะ100 ปีแล้ว ก็ต้องอาศัย ลูกทั้ง3 คนคอยดูแล จนกระทั่งท่านจากไป ความระลึกนึกถึง ก็กลายเป็นความอาลัย ระลึกถึงดังกล่าว นอกจากนี้แล้ว คุณ สอนลักษณ์ชัยศรีวิบูลย์ นึกถึง คุณผู้ชายคุณวีรพัฒน์ชัยศรีวิบูลย์ ซึ่งจากไปโดยกระทันหัน จากไปโดยไม่คาดคิด ตั้งใจว่าจะไปถวายระฆัง ถวายพระที่อุบลราชธานี นั่งเครื่องบินไป เพราะความกดอากาศ หรืออะไรหลายๆอย่าง เมื่อลงจากเครื่องบินแล้ว จะไปเอากระเป๋า ไปรับกระเป๋า ที่ท่าอากาศยานอุบลราชธานี คุณวีรพัฒน์ ล้ม หมดสติ แล้วก็จากไปอย่างไม่มีวันกลับ คุณสอนลักษณ์ชัยศรีวิบูลย์ นึกถึงหัวใจ ของคนที่เป็นภรรยา นั่งเครื่องบินมาด้วยกัน หัวใจ แทบ จะหลุด ออกจากกายเลยทีเดียว คือคิดไม่ถึง ตั้งสติไม่อยู่ จะทำยังไง จะปั๊ม หัวใจยังไง ปั๊มก็ไม่ทันซะแล้ว ต้องนำศพกลับมายังไง จะโทรหาใคร ดำเนินการยังไง ไม่ว่าจะเป็นคุณพันโพธหรือคุณสอนลักษณ์ คงมีความรู้สึกอย่างนี้ คุณแม่พันนีก็เช่นเดียวกัน ดูแลรักษาพยาบาล ที่โรงพยาบาลเทียนฟ้าทุกวันทุกวัน จนกระทั่งทุกอย่างดี แต่ถึงคราจะกลับบ้านกลับจากไป คุณวีรพัฒน์ก็เช่นเดียวกัน รักษาโรคหัวใจมาอย่างดี เมื่อตั้งใจจะทำบุญ กลับจากไปอย่างนี้ คิดถึงหัวใจของคนที่อยู่ ลูก ดูแลแม่ตลอด อยู่ใกล้ชิดกับแม่ตลอด แล้วก็เทิดทูนรักแม่ตลอด ภรรยา รัก ผูกพัน สามีโดยตลอด รัก ห่วงใยคิดถึงโดยตลอด ในฐานะพ่อของลูก ทุกอย่างนั้นเกิดจากความผูกพันและความ รักความห่วงใยซึ่งกันและกัน เมื่อจากไปยังไม่มีวันกลับแล้ว บุคคลผู้เป็นบุตรธิดาก็ดีบุคคลผู้เป็นภรรยาก็ดี นึกถึงแต่ท่านก็จากไปแล้ว มีอย่างเดียวเท่านั้นก็คือ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ในวันนี้ทั้งสองท่าน ได้ตั้งใจทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้คุณแม่พันนีตวนโสพล ในฐานะลูกผู้เป็นที่เคารพรัก รักแม่สุดหัวใจ คุณสอนรัก ในฐานะภริยา ตั้งใจ ทำบุญให้กับคุณวีรพัฒน์ ชัยศรีวิบูลย์ หากว่าดวงวิญญาณทั้งสองท่านทราบ ว่าคุณพันโพธในฐานะลูกชาย คุณสอนรักชัยศรีวิบูลย์ในฐานะภรรยา มาทำบุญให้กับบุคคลผู้เป็นที่รักชังนี้ ท่านคงปลาบปลื้มใจเป็นที่สุด อะทาสิเมอากาสิเม ยาติมิตาสขาจะเม เปตานังทักกินังทัชชาปุเพกตะมนุสลัง เมื่อหวนระลึกถึงบุคคลผู้เป็นที่รัก เคยให้เคยทำเคยเอื้ออาทรเคยมีหัวใจเคยรัก เคยมีทุกสิ่งทุกอย่างดังกล่าวแล้ว เมื่อท่านจากไปเราก็อุทิศส่วนกุศลไปให้ สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลังเอตัสมิงรัตนัสมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเถิด